โอเค
กระทะไฟฟ้าครับ
เออ
นี่ สั่งมาจากไหนนะครับ
เออดูรอบๆเออว่ามันไอ้นี่เปล่า
ขอดูรอบๆก่อนนะครับ ดูรอบๆนะครับดูรอบๆนะ
เออว่าแพ็คมาดีไหม
แพ็คมาโอเคครับแพ็คมาเยี่ยมมาก
เออกล่องไม่แตกไม่อะไร
นี่ ครับผม
อ่าโอเคแกะแกะ
อย่างนั้นนะครับ
เออ
นี่ ราคาเท่าไหร่ครับ บอกได้ไหมครับ
หกร้อยกว่าบาท
โอ้โหหกร้อยกว่าบาทนะครับ
เออ
รุ่นนี้ กระทะแดงหรือกระทะทองแดง
เออ
พันสามร้อยวัตต์เลยนี่หว่า
สามลิตรสามลิตร
นี่
ใช้กำลังไฟเยอะขนาดนั้น
มาแล้ว
เออ
ต้องพันสาม
ปึ๊บ เปิดแล้วนะครับผมปึ๊บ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  ดูแรกก่อนครับนี่
อ่าโอเค
ปึ๊บ
ฝา
ฝา
อืม
อันที่สอง
อันสอง
ครับพี่เอาออกไหมครับ
เออเอาออกเอาออกดูเอาออกดู
ออกจริงไหม เอาดูด้วยเนาะ
ซึ้งนึ่งซึ้งนึ่งเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่
เออ
เดี๋ยวดูทีละอันก่อน นี่อันนี้อันใหญ่ครับ
เออให้อุปกรณ์มาครบไหม
เปิดดูด้วย อันนี้สายครับข้างล่างเดี๋ยวนะดูสายก่อนปึ๊บ
อ่าโอเค
มาดูรอบๆข้างล่างนะครับ
อืม
ข้างหน้าครับ รอบๆรุ่นรุ่นอะไรครับนี่
โอเค อืม ออโต้ยี่ห้อออโต้
โอ้ยี่ห้อออตโตออตโต
อ่าสองหกร้อยกว่าบาท
กระทะแดงสีแดงดีเหลือเกิน
เอาแบบหม้อไอ้นี่มีเปล่า
โอเคโอเค
กระทะที่เราย่างมีไหม
โอเคนะครับทดลองไหมพี่ทดลองไหมวันนี้
โอเค